ค่ะ มาถึงงานแล้วนะคะ อืม
เอามาฮอดแล้ว
อ้ายวันนี้คุณแม่จะมารับนะคะ มาเล่นอยู่ที่ร้อยเอ็ด ให้ทายว่าคุณแม่ใด
เอ๊ะ
หนูเชื่อว่าทุกคนก็จะทายถูก
สวัสดีค่ะแม่เปิ้ล
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่แม่เปิ้ลคนสวย
ใช่แม่ที่ไปวันนั้นไหม
เอาน้องก็มาบอก
แม่น
แม่ที่ไปอยู่ที่
แม่ที่มาตลอดเอาสวัสดีครับ
โรงเรียนอยู่โรงเรียน
ที่อยู่
โรงเรียนอยู่ที่ร้อยเอ็ด แม่ทำข้าว
เอาน้องไม่เรียน
แม่น
อ่าใช่ใช่ที่โรงเรียน
เอาวันอาทิตย์ตายแล้วคุยลืมวันแล้ว เอาโทรศัพท์ออกสิโอเค
อิหยังนกคือหอบไดโนเสาร์ได้
เขาบอกว่าจะจับหักคอแล้ว ไม่ไรแม่
เจอกัน
ถ้าไม่ปีกเราไม่ไปหรอ
เรานอนบ่ทันตื่น
แม่อยู่บนรถคันนี้ใช่ไหม
แม่พรอยู่ข้างบนกับไอ้เปียก
หรอแม่ปีไปด้วยไหม
ถามแม่ดิว่าแม่ไปไหม
ไม่สะดวก
ไปถามเลาเบิ่ง
ถามไหม
ถามแม่ดูว่าแม่ไปไหม
<laughs> เลาคือเข้าเฝ้าลึกแท้ ต้องแม่อย่าพา
ปิยพร
นี่ เสียงอมตะ
เราว่าป้ายบอกว่า
แต่ไม่รู้ว่าตรงนี้หรือ อันนั้น
โอ้ยคนนี้แม่
เห็นบอกว่าเหล่าเรือนู่นไปรออยู่เหล่าเรือนู่น
เรานู้น เนี่ยกำลังดูเขากำลังคุยกันอยู่ว่า
แต่ถามเขาเจ้าเขาเจ้าก็บอกว่า ไม่มีนะไม่ใช่ตลาดเมกะเซฟเหรอวะสั้นเห็นว่าอย่างนั้นนะถามเขาเจ้าดิแต่ว่าดูในอันนั้นก็เขาบอกว่าเหล่าเรือเมืองนะแต่ทางนี้มันน่าจะไปทาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันยังเป็นเมืองอยู่แต่ว่าเขาข้ามทางเชียงขวัญนะ
อ๋อ มันคนละเล่าเรือแม่นบ่ค่ะ
แต่ก็เปิดข้าวเดียวมาเลย
แม่สิไปบ่นี่
แล้วผ่านไปซัก
เปิดได้
ถ้าไปซักก็เดี๋ยวถ้างั้นเราก็กินข้าว เป็นส้มตำได้ไหมหรือจะกินชาบูหรือจะกินส้มตำ
ถามแม่หวือก็ได้ค่ะหนูกินได้หมด
เออ เพราะว่าถ้าเรากินส้มตำเราจะแวะสัก24 ชั่วโมงนะ
อ๋อ
เออเรากินเสร็จมันก็น่าจะเสร็จพอดี
ค่ะ
เออแต่ถ้าชาบูก็เดี๋ยวเราค่อยเอาของไปเก็บแล้วก็ค่อยมากิน
อ๋อ ค่ะ
เดี๋ยวถามครูดู
โอเคค่ะ
ครู
จ๊ะเอ๋
จะกินส้มตำไก่ย่างหรือว่าจะกินชาบู
เอาอะไรก็ได้ค่ะได้หมดเลย
แต่ถ้ากินส้มตำไก่ย่างก็จะเป็นมันจะมีที่ซักผ้าเราก็กินเสร็จมันก็น่าจะเสร็จ
ฟังพุ่นแม่
อ๋อ
ค่ะเพราะว่า
ได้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 ค่ะ
เพราะว่าร้านส้มตำมันจะอยู่ตรงเยื้องกับปั๊มแล้วปั๊มเรา
อ๋อปั๊มนั้นปั๊มตรงบ้านเรา
ใช่ค่ะ
ได้ได้ได้เลยได้เลยเอากินแถวตรงนั้นเลยจะได้ไม่
เออ
แม่มายืนในฮ่ม
เดินซักได้
เออ
สะดวกสะดวกแม่เอาเลย
จ้ะ ก็ตรงนั้นก็จะมีแล้วก็ค่อยพอเรากินเสร็จผ้าก็น่าจะเสร็จพอดี
ได้เลยค่ะได้
เออ
หรือว่าน่าจะง่ายสุดตรงนั้น
เราก็นั่งรอ ใช่เราเสร็จแล้วก็เข้านอน
เอาตรงนั้น ค่ะ
แล้วตอนเย็นเราค่อย
สินอนอยู่นี่บ่ซั้นแม่
ไปกินชาบู
เนาะได้ค่ะได้
ไปกินหมูกระทะ
คุณชายนั่นแหม
ก็แล้วแต่
ได้เลย
เอาแบบนั้นดีกว่าเนาะ
เอาน้องมาหนูก็เอ้าหนูว่าอ้าวแล้ววันนี้วันอะไรทำไมน้องมาน้องบอกว่าวันนี้วันอาทิตย์ครับอ้าวหลงวัน
เดี๋ยวเอาของ
อ๋อไปเอาบอกที่แบบ
ลุกมาแม่ เลาบ่ไป
ฮะ ไปได้ไงกำลังลงมา
บ่ไปบ่
มันเป็นสะดวกซักเธอไปเอาเสื้อผ้ามาซักไป
บ่ไปติน่ะ ฮึ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ้ายบักไส้กรอกบ่ไปติ
ให้น้องนั่งตรงนั้นแหละ
สินอนอยู่นี่นะ
เออหนูนั่ง
ได้ยินบ่ล่ะ สินอนอยู่นี่บ่ เว้ายากกว่าบักไส้กรอกอีก แม่เลาสิไปบ่นี่หรือว่าเลาสิฝากแต่เสื้อผ้า
ไป ไหนแม่อยู่ไหน
แม่ไปเอาเสื้อผ้าแล้วแต่ว่า
ต้องถาม
<laughs>
เนี่ย
ตื่นยากอีหลี
เขากำลังหลับแสบเด้เพราะว่าแม่นเพราะว่าคือเขาเมื่อยจากฝุ่นมากเนาะ
แม่นค่ะ มาฮอดแม่ก็ว่าแบมหนูก็หลับตาแล้วก็ตั้งหลักคราวหนึ่ง <laughs> เสียงอะไร ป๊าด แซ่บบ่แม่ แม่แซ่บอยู่บ่โอเลี้ยง แม่กินข้าวแล้วบ่คะ มื้อนี้หยุดแม่นบ่คะ
กินตั้งแต่เช้าโอ้มันเช้าดอกสายๆประมาณ3 โมง
หนูก็ว่าอยู่เอ้าแม่คือสิมารับแม่หยุดบ่หนูว่า
วันอาทิตย์
ค่ะแม่บ่เอาของไปอาบน้ำบ่
ฮะ
บ่เอาของไปอาบน้ำบ่
จ้า
พออาบน้ำใส่ค่ะ
เอาหน้าตา พี่เปียกไม่ตื่นเลยเหรอพี่เปียก
เอาอยากจะไหนฮะมีห้องส่วนโตด้วยดิ
เราต้องตั้งหลักก่อนค่ะ
เหรอ
ห้องส่วนโตด้วยดิ เปียกไปบอดี
อายุแต่ยังไม่ตื่น
โอ้ลุกไป
อย่านอนนิ่งคือบักไส้กรอกเด้อ
ไม่งั้นเราก็เอาเบาะขึ้น
ที่หน่อยจน
ค่ะ
แล้วก็เอาของตั้งขาเอา
แบบ นอนที่เล็กหน่อยจนนอนสีเศร้า
กว่า วันนี้ก็ไม่ยอมลุกเลย
อุ้ยบ่เป็นหยังแม่นั่งได้อยู่ดอกค่ะ
ไม่ ไม่ดึงเบาะขึ้นมันจะได้อีกแถวหนึ่ง
บ่เป็นหยังค่ะนั่งได้อยู่
อืม
นี่หนูนั่งอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวก็ฮอด
ไม่มันจะ อืม
ใกล้อยู่บ่ค่ะ
ฮะ
ใกล้อยู่บ่ค่ะ
กับหมายถึงว่าตรงนี้มันก็จะเป็นบายพาสเนาะบายพาสไปเขาก็จะไปเจอบายพาสของบ้านเขาไง เออ บายพาสหนึ่งบายพาสสอง
หนูนั่งจั่งซี้ก็ได้ดอกค่ะสบายอยู่
เอ้ย
บ่เป็นหยังค่ะแม่ได้อยู่
<laughs> อาจจะเป็นมันสบายพี่เนต
ค่ะ
ทั้งแม่ตั้งหากมันไปใส่แม่ เอามันไปก็ไปก็ไปก็ได้นั่นแหละ ไอ้ไม่แม่นะ ไอ้บอลน่ะยังไม่เอา
ก็เป็นหยัง
ไปบ่
นอนอยู่นี่หรือไปตอบซ้ำนั่น
ไปได้ว่า
เป่าลงมา ปานเด็กน้อย5 ขวบลีลาขนาดเลย <laughs>
น้ำแม่อยู่ใส่ว่าแม่หิวน้ำ
เออกำลังฟังนอนกันเลยสิเดียว
เจ๊
รองเท้าคู่นี้แม่บ่ขาดจักเทื่อ
ไม่ค่อยได้ใส่
อ๋อค่ะ
ใส่แต่ย่ามมันอันนี้
ค่ะ
ส่วนใหญ่มันสิมักของไหม
เราบอกคือจะเฮาเลยตื่นขึ้นมาปุ๊บคือเฮาตั้งสติได้เลยเราสิตั้งสติอยู่ประมาณชั่วโมงนึง
ตั้งอยู่ดอกว่าหั้นว่าตั้งโดนปานนี้ บ่แม่ก็น่าคือเราอยู่เดะ
ฮะ
แต่ว่าสีผิวบ่คือ
เอา
อยากขวดน้ำไปไว้ใส่ว่าลูก
แม่กินนำหนูก็ได้อะ
บัวแม่นตัวน้ำอันที่จะที่แม่ถือลงมาเหรอเด้อ
เออ <laughs> ขาลงมา ขาลงมาแต่ละครั้ง
เปิ้นหัวเราะ
ว่าจะเบิ่งอย่างกันล่ะ
มึงยังผู้เฒ่า
ยังมันดีนะแต่ว่ามันเป็นตอนเขาหาเรื่องหาดู สาวซุ่มเรา
หนังผู้เฒ่าเหรอ
คอยลงเด้อ
เมื่อคืนเขาก็ดู แต่คืนเขาจะอ่านเอา
หวานมาก
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ พวกหนูก็ขออนุญาตเดินทางก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกหนูหน่อยด้วยค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ